ขอบคุณคอมเมนต์ของพี่ต้นเรื่อง PIPPI Pay หรือพี่พี่ Pay ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อย่างที่ทราบครับว่าท่ามวยปล้ำนี่มันอันตรายมาก ไม่เหมาะกับการไปเล่นเองไม่ว่าจะบนฟูกหรือที่ไหนก็ตาม แม้แต่นักมวยปล้ำมืออาชีพท่าบางท่าทางสมาคม WWE ยังไม่อนุญาตให้ใช้ได้เลย ผมขอยกมาแค่ 10 ท่าพอนะครับ จริงๆมีอีกพอสมควรเลยแหละ เริ่มจากท่าล่าสุดเลย buckle bomb นิยมนำมาใช้โดยเซธโรลินนะครับ แต่ไนอาแจ็คนำมาใช้ใส่ไครีเซนและบาดเจ็บขึ้นมาทำให้ WWE ต้องแบนท่านี้ออกไป และแม้แต่ตัวเซธโรลินเองเคยทำคนบาดเจ็บถึง 2 คนเลยนะครับ คือฟินบาเลอร์และสติงถึงขั้นสติงต้อง retire ออกจากวงการเลยนะครับ เพราะถ้า power bomb ปกติหลังเราก็จะฟาดกับพื้นใช่ไหมครับ แต่เนี่ยจะเป็นท้ายทอยจุดรวมประสาทเลย ก็จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอาจจนถึงต้องอำลาวงการเลยก็ว่าได้ กลับมาดูท่าคลาสสิกอย่าง Pile Driver เป็นท่าไม้ตายยอดนิยมในอดีต และปัจจุบันก็ยังเห็นนักมวยปล้ำใช้กันอยู่ แต่ไม่ใช่ในสมาคม WWE ครับ เพราะหลังจากโอเวนฮาร์ตทำสโตนโคบาดเจ็บด้วยท่านี้ WWE ก็เห็นว่าท่านี้มันดูไม่ปลอดภัยกับนักมวยปล้ำเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและเลิกปล้ำไป ฉะนั้นก็แบนทิ้งไปดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าเราไม่เคยเห็นท่านี้เลยหลังจากสโตนโคบาดเจ็บไป เพราะเราคงเห็น CM Punk Jerry Lawler Cactus Jack หรือแม้แต่ตัวสโตนโคเองก็เคยทำบ้างแต่โอกาสมันน้อยมากๆครับ เพราะเคยทำนักมวยปล้ำบาดเจ็บมาแล้ว เช่นเดียวกับท่า Muscle Buster ของ Samoa Joe เอาจริงๆท่านี้ดูปลอดภัยกว่า 2 ท่าที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าแขนของโจประคองศีรษะของคู่ต่อสู้อยู่ แล้วก็ทิ้งหลังลงมาเท่านั้นเอง แต่กลายเป็นว่าไทสันคิดหลังจากโดนท่านี้กลายเป็นอัมพาตชั่วคราวเลยนะครับเขาบาดเจ็บที่บริเวณคอทำให้เขาต้องเลิกปล้ำและกลายเป็นทำงานหลังฉากแทน แต่ก็มีข่าวว่าเขาก็เตรียมฟิตซ้อมกลับมาปล้ำอีกครั้งได้แล้ว แต่ท่า Muscle Buster ก็ถูกแบนไปโดยปริยายเพราะทำนักมวยปล้ำบาดเจ็บทำให้โจเหลือท่าไม้ตายเดียวนั่นก็คือ Coquina Clutch ดูเหมือนว่าการแบนท่ามวยปล้ำจะเกิดก็ต่อเมื่อทำนักมวยปล้ำบาดเจ็บ แต่ไม่ใช่กับท่านี้ครับ vertebreaker ของ Hurricane Helms Hurricane ไม่เคยทำใครบาดเจ็บจากท่านี้ครับ แต่ทาง WWE เห็นแล้วเฮ้ยท่านี้ทำไม่ได้มันเสี่ยงเกินไป ถ้าเกิดแขนที่ล็อกอยู่หรือลงผิดจังหวะ นักมวยปล้ำบาดเจ็บแน่นอน ฉะนั้นเลิกทำเลยครับ แต่เซธโรลินก็มีแอบทำเหมือนกันนะครับ และแกก็เคยขึ้นชื่อว่าเคยทำนักมวยปล้ำบาดเจ็บบ่อยด้วย สมกับเป็นอาธรรมจริงๆพี่แกเนี่ย เช่นเดียวกับท่า Burning Hammer ครับ เป็นท่าของเคนตะโคบาชิ และตัวแกเองเคยทำท่านี้แค่ 7 ครั้งเท่านั้นครับ เพราะว่ามันอันตรายมากดูก็รู้แล้วเนี่ย แล้วใครจะกล้าใช้ใน WWE ขนาด Piledriver ยังแบนเลย แต่ไทเลอร์เล็กซ์ครับคิดว่าเฮ้ยท่านี้มันก็เจ๋งดี ฉันสามารถทำได้ให้มันปลอดภัย เขาก็ทำท่านี้มาเกือบครึ่งปีเลยครับ แต่สังเกตไหมครับว่าท่านี้มันคล้ายๆกับท่าหนึ่ง นี่แหละครับ เหมือนเป็นการทำ reverse ท่า AA ของจอห์นซีนาเฉยๆ ไทเลอร์เล็กซ์เล่าว่าซีนาเป็นคนทำให้ท่านี้ถูกแบนครับ เพราะมันเหมือนกับท่าไม้ตายของซีนาเกินไป แต่ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะครับ เพราะว่าเป็นคำกล่าวของเล็กซ์ฝ่ายเดียว แต่ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างอันตรายนะ เพราะศีรษะมันถูกปักลงพื้นเลย เหมือนกับท่านี้ครับ diving headbutt ท่านี้แม้แต่คนต้นคิดอย่างฮาร์ลีย์เลสก็ไม่สนับสนุนครับ หลังจากที่คริสเบนวาเสียชีวิตไป และวินิจฉัยว่าท่า diving headbutt เนี่ยทำให้ศีรษะและสมองของคริสเบนวาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาก่อคดีอย่างที่เราทราบข่าวกัน และท่านี้ก็ถูกแบนไป แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมแดเนียลไบรอันถึงนำกลับมาใช้อีก แต่ท่า diving headbutt ก็ไม่ใช่ท่าเดียวที่ถูกแบนครับ หลังจากคริสเบนวาเสียชีวิต ท่า Hangman Chokehold หรือท่ารัดคอเนี่ยก็ถูกแบนทันทีเพราะทำให้นึกถึงการแขวนคอของคริสเบนวาและแทบจะทุกท่าที่กระทบจากศีรษะโดยตรงอย่างตีเก้าอี้ก็ไม่สามารถตีที่ศีรษะได้แล้ว ต้องตีที่หลังเท่านั้นในบรรยากาศลองมาดูท่าที่เคยแบนและกลับมาใช้ได้ปัจจุบันบ้างครับ อย่าง Canadian Destroyer ของ Petey Williams หรือท่าตีลังกา Piledriver ตอนแรกท่านี้แบนแน่นอนครับ เพราะท่า Piledriver ธรรมดายังถูกแบนเลย แต่เราคงเคยเห็นอดัมโคเคยทำนะครับใน NXT แต่สมาคมนั้นวินส์ไม่ค่อยได้ดูครับ แต่พอวินส์ได้ดูท่านี้แล้ว เฮ้ยทำไมท่าเจ๋งๆอย่างนี้ไม่เอาขึ้นโชว์หลักอะแต่เฮ้ยพี่ครับพี่ท่า Piledriver ธรรมดาพี่ยังแบน แต่ตีลังกา Piledriver ไม่เป็นอะไร ตันกะอะไรของพี่เขาเนี่ย แต่เจ้าของสมาคมสักอย่างครับจะทำอะไรก็ได้ เหมือนกับท่า Styles Clash เพราะวินส์เคยได้ยินว่าท่านี้ทำให้โยชิทัตสึกระดูกหักเลยนะครับ แต่เจริโก้แกบอกเฮ้ยท่านี้มันเจ๋งมากนะวินส์เลยเอามาลองให้วินส์ดูวินส์ก็มันก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดครับ และอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเพราะตัวคู่ต่อสู้เอง คือถ้าคู่ต่อสู้เวลาจะโดนท่านี้ต้องเงยหน้าขึ้นครับ ไม่ใช่หดหัวลงไป คอมันก็ปักอย่างนี้สิ จึงทำให้เราเห็นท่านี้หลังจากที่ เอเจ เปิดตัวสักพักเลยนะครับ เพราะตอนนั้นโดนแบนอยู่ และท่าสุดท้าย superkick เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งท่านี้เคยถูกแบน แต่ไม่ใช่เพราะอันตราย แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อนักมวยปล้ำคนนั้นชื่อชอนไมเคิล แต่ชอนไมเคิลก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ เพราะว่าท่านี้เขาทำจนเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้ว และทาง WWE ก็ไม่นิยมใช้ท่าไม้ตายซ้ำกัน ทำให้นักมวยปล้ำตอนนั้นอย่างแลนซ์สตอมหรือเชลตันเบนจามินก็ต้องเปลี่ยนท่าไม้ตายไปครับ แต่พอหลังจากชอนไมเคิล retire ไป โอ้โห ท่านี้เป็นท่าสามัญของนักมวยปล้ำเลยครับ แต่กฎนี้ดูเหมือนจะหลวมลงนิดนึงครับ เพราะเราอาจจะเคยเห็นท่า spear ที่นอกจากโรมันเลนก็ยังมีบ๊อบบี้แลสลีย์หรือแม้แต่ชาร์ลอตแฟร์ที่ใช้เป็นท่าปกติเลยครับ ไม่ใช่ไม้ตายด้วยซ้ำ แต่ท่าอื่นที่ไม่ได้พูดมาไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับ ก็ยังอันตรายอยู่ ถ้าเกิดอารมณ์แบบโอ้โห วันนี้อยากใส่ท่า suplex จัง ไปฝึกกับมืออาชีพก่อนครับ อย่าต้องมานั่งเสียใจและออกข่าวในภายหลัง ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ